กองกำลังรักษาความสงบจังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์ปูพรมปฏิบัติการกวาดล้างอาชญากรรมยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายคืนความสุขให้คนในชาติตามนโยบายรัฐบาลและคสช.ที่ห้องประชุมหลวงพ่อเพชรภายในศาลากลางจังหวัดพิจิตรพลตรีไสวพลการผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบจังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์ประจำพื้นที่จังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรร่วมกันแถลงผลการปฏิบัติงานกวาดล้างอาชญากรรมยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายซึ่งกองกำลังรักษาความสงบจังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์สนธิกำลังร่วมกับตำรวจฝ่ายปกครองปูพรมปฏิบัติการพร้อมกันในพื้นที่เป้าหมายกว่า 800 หมู่บ้านใน 86 ตำบล 12 อำเภอของจังหวัดพิจิตรเพื่อนำผู้กระทำความผิดในคดีความผิดกฎหมายต่างๆเข้าสู่กระบวนการดำเนินคดีตามกฎหมายเป็นการคืนความสุขให้คนในชาติและเป็นการเสริมสร้างความปรองดองตามนโยบายของรัฐบาลและคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.สำหรับการปฏิบัติการในห้วงระยะเวลา 3 เดือนตั้งแต่ 1 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคม 2557 สามารถจับกุมคดีความผิดเกี่ยวกับการพนันอาวุธปืนคดีความผิดเกี่ยวกับพระราชบัญญัติยาเสพติดได้ของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าจำนวนกว่า 60,000 เม็ดและจับกุมผู้ต้องหาทั้งเอเย่นรายสำคัญและผู้ค้ารายย่อยรวมถึงผู้เสพได้มากกว่า 700 คนนอกจากนี้ยังสามารถยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้เงินสดจำนวนเกือบ 2 ล้านบาทรถยนต์และรถจักรยานยนต์จำนวนมาก